สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนช่วงเย็นๆของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับ เลิกงานกัน เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาดูคลิปกันครับ ตามภาพในคลิปนั้นก็เป็นภาพสดๆร้อนๆ ตอนเที่ยงๆของวันนี้เองที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย โดยแม่น้ำยมเนี่ยก็ล้นตลิ่ง ทะลักเข้าท่วมตลาดศรีสำโรงอย่างรวดเร็ว ทำให้ต้องปิดโรงเรียนไปถึงสี่แห่ง กระแสน้ำก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนสูง ว่ากันว่าสูงกันเมตรครึ่งเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร พี่น้องชาวศรีสำโรงเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนมาก ถามว่าร่องมรสุมเนี่ย ที่มันพาดผ่านภาคเหนือนั่นนะทำให้ฝนตกชุกตกหนักไปหลายจังหวัด อย่างที่พี่น้องรับรู้กันอยู่นะครับ สุโขทัยนี่ก็ตก ก็ตกนะฮะ แต่จะคงตกไม่มากเท่ากับภาคเหนือตอนบนๆฮะ จะตกมากก็อย่างจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน ลำปางอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อุตรดิตถ์ ซึ่งก็ทำมาน้ำท่วมพอๆกันนะฮะ แต่หลังจากมรสุมไปแล้วเนี่ยฝนหยุดแล้ว น้ำมันก็ลดลงแล้วก็ไหลลงแม่น้ำลำคลองต่างๆ พัดพากันมาในพื้นที่ของจังหวัดตอนล่างจากรองจากภาคเหนือลงมานะครับของประเทศ ซึ่งก็มีอยู่หลายจังหวัดนะ แต่ทำไมฮะทุกครั้งเลยทุกปีเนี่ยเวลาที่ฝนชุกเนี่ยทำไมสุโขทัยต้องมาระทม เพราะแม่น้ำยมทุกครั้งล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวมีคำตอบครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมพาพี่น้องมาเช็คสภาพน้ำในเขื่อนต่างๆนะตอนนี้ฮะปัจจุบันเนี่ย ก่อนว่าโอ้โห ฝนตกมากมาย น้ำในเขื่อนต่างๆก็ ก็ดีสิครับให้ได้เฮกันสิครับจะเพราะจะได้มีการเก็บกักน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้งหรือทำประโยชน์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฝนตกขนาดนี้ เรามาดูกันครับพี่น้อง เรามาดูกันสถานการณ์น้ำในเขื่อนแต่ละเขื่อนของภาคเหนือเนี่ย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสามเขื่อนหลักเนี่ยที่ต้องรับน้ำ สายน้ำจากภูเขาผีปันน้ำเนี่ยสามสายต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเรานะครับ อย่างปิงวังน่านเนี่ยฮะแม่น้ำปิงเนี่ยก็จะไหลลงสู่เขื่อนภูมิพลนะฮะ ระดับน้ำตอนนี้ของเขื่อนภูมิพลนะเก็บกักของอ่างเนี่ยตอนนี้อยู่เพียง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะเพราะเป็นเขื่อนใหญ่พี่น้อง เอ๊ะน้ำไปไหนก็คงจะลงนั่นแหละฮะแต่ยังถือว่าน้อยยังถือว่าน้ำในเขื่อนน้อยนะฮะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามาดูของเขื่อนสิริกิติ์บ้าง เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยรับแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านก็ไหลลงมาระดับการเก็บกักของ อ่างของเขื่อนเนี่ยตอนนี้เขาแจ้งว่าอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะก็ยังถือว่าจัดว่าน้อยนะครับ ซึ่งก็เหมือนเหมือนกับเขื่อนกิ่วลม ซึ่งเขื่อนกิ่วลมเนี่ยรับแม่น้ำวัง ระดับน้ำตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าปานกลางพอดี คือระดับน้ำในเขื่อนเนี่ยพี่น้อง ถ้ามากก็ถือว่ามากเลยต้องอยู่ที่ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่จะต้องปล่อย เขาบอกปล่อยสปินเวย์ ปล่อยอะไรนะ ภาษาเขื่อนเขาว่า ถ้าน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าวิกฤตรอแล้งได้เลย เขาว่าอย่างนั้น เรามาดูแม่น้ำยมนะครับ ที่ท่วมสุโขทัยกันครับ เขาเก็บกักไว้ไว้ที่ไหนฮะทำไมถึงได้ปล่อยน้ำให้มากมายล้นตลิ่งจนเดือดร้อนแบบนี้ ปีเว้นปีหรือทุกปีนะฮะ ปรากฏว่าแม่น้ำยมเนี่ยไม่มีเขื่อนรับน้ำครับพี่น้อง เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะตอนจะสร้างเขื่อนเนี่ย เอ็น จี โอ เนี่ยใครล่ะมนุษย์พันธุ์ไหนก็มาร้องโวยวายคัดค้านการสร้างสิครับ จำได้ไหมครับพี่น้อง เขื่อนอะไรที่จะกักแม่น้ำยม เขื่อนแก่งเสือเต้นนะครับ ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่ ที่นั่นเอง ทั้งๆที่การสร้างเขื่อนได้กักเก็บน้ำยมไว้เพื่อประโยชน์ในการด้านการเกษตร แล้วก็ช่วยป้องกันอุทกภัยที่ทำให้สุโขทัยไม่ต้องระทมซ้ำซากอีกนะฮะ ที่สำคัญก็คือก็ยังมี จังหวัดที่โดนแม่น้ำยมอาละวาดอีกหลายจังหวัดนะ ในปีที่น้ำเยอะๆก็คือ ในตัวแพร่เองหรือพิษณุโลก แล้วก็จังหวัดพิจิตรนะฮะ พิษณุโลกนี่อำเภอบางระกำเนี่ยฮะแต่คนที่คัดค้านเองหรือที่เขาเรียกว่า มนุษย์พันธุ์ เอ็น จี โอ เนี่ยเขาอ้างเรื่องสิ่งแวดล้อมจะมีผลกระทบ แต่พวกเขาเองคงไม่คิดนะเวลาน้ำท่วมเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนแค่ไหน ทั้งๆที่เขื่อนแก่งเสือเต้นเนี่ยเหมาะในแง่ของทั้งวิศวกรรมและเศรษฐกิจนะ เป็นข้อมูลวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ก่อนที่จะได้ศึกษาไว้นะ ผมไม่ได้พูดเองนะครับพี่น้องอันนี้ ก็พบว่าอุทกภัยเนี่ยจากแม่น้ำยมเนี่ยแม่ยมของเราเนี่ยครับ สร้างความเสียหายมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเชียวนะครับ หลายๆปีสะสมที่ผ่านมาเนี่ย พี่น้องอะไรที่ศึกษาแล้วนักวิจัยนักวิชาการบอกว่าคุ้มค่าคุ้มทุนดีดีๆต่อสามารถพัฒนาประเทศไปได้เนี่ย มนุษย์พันธุ์ เอ็น จี โอ เนี่ยเขามักจะคัดค้านเสมอก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร สุโขทัยก็เลยต้องระทมไม่จบไม่สิ้นสักทีในปีที่มีฝนมากอย่างนี้ครับ พี่น้อง คงจะเข้าใจคำตอบกันแล้วนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ